พร้อมก็เข้านะครับพร้อมก็เข้านะครับผมรอ ไปเข้าไปเข้าไปโบเข้าประตูโบ
โอ้ยเดี๋ยวดิใจเย็นๆดิ โอ้โหเอากูซื้อใจเย็นๆไปแล้วไอ้เหี้ย
มนุษย์หิมะโหด
กดไม่ได้
เงาไหมโอ๊ค
เข้าประตูเข้าประตูขอร้องปลี
มนุษย์หิมะที่บ้าคลั่งมาก
ไอ้เหี้ยแพนกวินตกกับตุ๊กตาหิมะไอ้เหี้ย เข้าไปไอ้อย่างนั้นแหละ
เมกา
เมกาพนากุลเร็ว
เนี่ยมันติดอะไรวะเนี่ย
ก็อิด
เออมันติด
21 แต้มจัดไป กูเอาของออกโต๊ะกัน มาแล้ว
เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ เอาแล้วไม่คุยเลย
ไอโอ๊คสปาวคิวป่ะโอ๊ค
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้เหี้ยโบรวยไอ้เหี้ยโบรวย เอ้ยไม่โดน
ไอ้ยี่นี่จะตีกูอย่างเดียวเลย
โอ้ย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 เอากู
เออ เอาคุยอ่ะเอา เออเออเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำกูโอ้ย
เออ เออเออ
โอ้ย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 เอา
ไอโอ๊คฆ่ามันโอ๊คสปาวคิวโอ๊ค เอ้าไอโบแม่งเข้าไปแล้ว
อ่าได้6 บาทมา
ไม่ได้สักบาทไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอโอ๊คไอโอ๊คอย่าให้อาร์ตได้โอ๊ค ทุบมันโอ๊คโอ๊คโอ๊ค โอ๊คปล่อยให้มันได้ยังไง้
โอ ให้กูทำยังไงอะเบื่อ
มา คุยเลยโบคุย
โอ้โห เกินไปทำอย่างเงี้ยเกินไปเปล่า
โอ้ย ตายอ่ะกูตายอย่างเดียวเลย
โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดไอ้ปอระเบิด
โอ้ยเหี้ยปืน เอาดิเอาดิอุ้ยเหี้ยนี่กาดไอ้เหี้ยนี่กาด มิตรภาพไม่มีในเกมเหี้ยนี่
ตีหัวตีหัว
มิตรภาพไม่มีจริง
มามามึงมา
โอ้ยเหี้ยอาร์ตไอ้เหี้ยอาร์ตเข้มปืดอ่ะโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยอาร์ตรวยเหี้ยอาร์ตรวยเอาไปรวยรวยรวยตักตักตัก
โอ้ยไปเปล่า
เออเออเออ
ไปเว้ย อุ้ยอุ้ย
กูมีฟามิงโก้
ปืนปืนปืนโอ้ยโอ้ยการ
กูไอ้เหี้ยแม่งยิงกาดโคตรเหี้ยเลย พนากุล
หอนแล้ว
เอาพนากุล อุ้ยอุ้ยไอโบอย่าให้อาร์ตผ่าน
เอ้าหลุด
เออ
ไอ้เชี่ยกูหลุดเพื่อน
เฮ้ยอย่าให้อาร์ตเก็บตังค์อย่า
ไอ้ปอกูหลุด
โอ้ย
เอ้า
ไอ้โบหลุด จบแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอาร์ตรวยไอ้เหี้ยอาร์ตรวย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ปอลอยอาร์ตปอเอ้า
รอเดี๋ยวกูไปทายให้มึงอย่าให้มันได้ตังค์
เออปอตีมันปอ
เอาเปล่าเข้ากันแบบคนละครึ่งอ่ะเอาไป เอาเหี้ยที่เหลี่ยม ไอโอ๊กไอ้สัส โอ๊กเร็วโอ๊กมันได้ตังค์โอ๊กมัน7 บาท เออ เอาเหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่หาเรื่องไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมคักเอา
ไอ้ปอมา
กลัว ไอ้เหี้ยไว้ใจไม่ได้เลยแต่ละคนเลยเหี้ยโอ้ย
ไอ้ปอลอยอาร์ตปอ
กูบอกเลย
เอ้า ไอ้ปอ
ความโลภไอ้เหี้ยอันรวย เฮ้ยรวย เอาแตก โอ้ยเหี้ยอาร์ต
อย่า เล็งไอ้อาร์ตปอมันเกลียดอันปออย่าเพิ่งไปปอมันมีของดี
ไม่ อุ้ย คุย <laughs> โอ้ยโอ้
ไอ้โอ๊คไอ้โอ๊ค
ไอ้ปอเล็งอาร์ตไว้ปอ
อันนี้ก็ต้องไม่พลาด
โอ้ย เหี้ย
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเราขึ้นรถอย่างเดียว
โอ้ยเด็กเหี้ย
ไอ้อาร์ตแม่งไอ้อาร์ตแม่งจะชนะอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ ไออาร์ตนำเลยอ่ะ นัวคักอ่ะ
ไอ้พ่อหายไปไหนแล้วเนี่ย
ได้แบบแท็กทีม
ไอโบหลุดเลยอ่ะ
ปุ๊บ
ฟาร์ม
คุยอย่างวะ
ตัง ฟาร์มตัง โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย น็อกเลยเนี่ย
กูตกตกตก
มันมีเกมไออาร์มีปะวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอาร์ตดักไอ้เหี้ยอาร์ตไอ้เหี้ยอาร์ต ไอ้โอ๊กไอ้โอ๊กไอ้อาร์ต อย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้า เออ เออ โอ้ยโอ๊กไอ้เหี้ย ไม่น่าทำ โอ๊กโอ๊กโอ๊ก ไอ้เหี้ยอาร์ตรวยโอ๊ก
เอาเฮียอาร์ตปันตัวกูเข้าไปเออนะ
รวยเอ้ย ไอ้เหี้ยอาร์ตรวยเลย
เฮ้ยปืนปืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไม่กล้าพนันคุณอย่างโหดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นเล่นเกมมัว
ด่านนี้เฮียโอ๊คเข้าช่วยอ่ะ
เหลี่ยมจัดอะเหลี่ยมจัดอะ โอ๊กช่วยอาร์ตอย่างเดียวเลยอะโอ๊กไม่ช่วยผมเลยครับ
ไม่ได้ช่วยกูยิงแล้วมันโดนเอง
โอ้ย เห็นไหมอาร์ตทำร้ายแต่มึงกูไม่เคยทำร้ายมึง
มึงดูกูติดมึนนี่
โอ้โห
อย่ามาใกล้กู
โอ้ย โอ้ยตัวกูหายเอ้าหล่น
เป็นเฮียอะไรนะครับ
โอ๊คใครเอาปืนมา
อืม
ตังตัง ตัง โอ้ย
ทำไมเหรียญกูไม่เก็บวะ
เอาเกมค้าง
เอาเออกูว่าทำไมเหรียญกูมาเก็บไม่ได้แล้วกี่วะ
เอาไอ้เหี้ยเกมบั๊กเหรอ
เอ้าทำไมตัวกูค้างอ่ะเอ้าตัวกูค้าง
อุ้ยได้แล้ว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 
ตัวกูค้างไปแล้ว มึงเห็นตัวกูอยู่ตรงไหนกันอ่ะ
อยู่ตรงทางบันไดขึ้น
ไอ้ตัวกูค้าง
ไอ้เหี้ยพนากุลเหลี่ยมเกิน
ปลาดิปลา
อืม
เออ อ๋อมันตกมันตก
อาจารย์พลขอเข้ามาใหม่แล้วอะ
เข้ามาแล้ว
ก็ อุ้ยอุ้ย
รับแล้วรับแล้ว
เขาได้ยังโบ
อู้
เกิน โอ้เกินโอ้ยเหี้ยนี่ชนะและไอ้สัส อย่างเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
โอ๊กมึงไม่ช่วยกูเหรอ
รับแบบ
กูค้าง
ใส่แม่งเลย ไอ้สัส คุยเหี้ย
ไอ้ปองธนาศาสตร์บท5เสร็จยังอ่ะ
ยัง
โอเค มันกี่หน้านะ 17หน้า
โอ้ย ไปให้หมด ไปเหี้ยไปเลยนะ อย่าให้กูเห็นหน้า แนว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  อุ้ยไอโบมา
เหี้ยอะไรเนี่ย ชี้ให้เนี่ยมึงทำอะไรกันนะ
เอ้ยเอ้ย
เอาละเอาละเอาเว้ย
แตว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 
ทำไมเฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูพา
เอาแล้วที่ตัวละครกูก็ไม่มาเอาอะไรวะ
โอ้ยมาแล้ว
เอามาแล้วมา
เหี้ยอะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ต้องใช้ทีมแล้วพอ
แท็กทีมา เออ
อะไรเอา
โอ้ย
ราชาปู
โอ้ย โอ้ย
อะไรเอา
โอ้ย
มึงสนุกกันเหรอวะไอเกมเหี้ยเนี่ย
โอ้ย นัวว่ะนัวไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยเกินเกิน
เอาเดี๋ยวกูเปลี่ยนก่อน
กูไม่ไปอะไปปองวะ กูไม่ไปแล้วนะ
เข้าไอโบเข้าไออาร์ตเข้า
ไปก็ได้ไอ้อาร์ตกูหนีมึง
มา เตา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 
โบนี่โบ
แนวแนวอะแนวแนวแนว
หลบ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 อุ้ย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 ไอ้อาร์ต
อุ้ยอุ้ยของแรของแรโอ้ยเหี้ยหล่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยขวาขวาไว้ก่อน
จับไม่ได้ ไอ้อาร์ต
ไม่โดนไว้เหี้ย ตังโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเมกาเกิน
ทำกู ทำกูเลยขอโทษ
โอ้ย
โอ้ยไม้ปิว
ใช้สมาธิใช้สมาธิ โอ้ย ไอ้เหี้ยอาร์ตมี1 บาทอ่ะ
โอ้โหเพื่อน
ไอ้โอ
1 บาทกูก็เอา
ขึ้นไม่ได้เฮีย
เอาฟ้าฟ้าฟ้า
มา ไอ้เหี้ย
ไอ้โบโดนทิ้ง
มามามา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ไหน
เดี๋ยว
โหไอ้โอ
วะ
นักเลงออกมาให้สัตว์เลย
โอ้ย เฮียเกิน
ไอ้ปอปอ
ไอ้โหคู่เลย
ระเบิดไม่เห็นระเบิดเลยวะ
โอ้ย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 
มึงไม่กดสลับ
โอ
โอ้ยใครทำกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
้ โอ้ โอ้
อะไรโอ๊กโอ๊กจะสู้ไลท์เซเวอร์เหรอ
ไอ้บอ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยโบไอ้เหี้ยโบยึดตังกู
โอ้ย โอ้ย เอามาดิ เอาอีกแล้ว
โอ้ ยไอ้เหี้ย โอ้ยอย่างเหี้ยเลย ไอ้อาร์ตมึงจำไว้นะไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
มึงจำไว้ไอ้โบ
ระเบิดระเบิดพ่อมึงระเบิด
โอ้
ตายไม่ได้ควายใครวะน่ะ
โอ้ย
ไอ้ปอกูจะฟังแล้วปอ
เกมนี้อย่าโลภ ไอ้เหี้ยโอ๊กไอ้เหี้ยอาร์ตโคตรรวยอ่ะ
เฮียอะไรเนี่ย
โอ๊ก
มาดิ ไอ้ปอไอ้ปอยุ่ง
อะไร
โอ้ยโอ้ย
กับกูปอไอ้ปอไอ้ปอแล้ว
ไม่ทันเหรอ
ไม่ต้องเกิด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  โอ้ยเหนื่อยว่ะ
คุย อย่างเหนื่อยอ่ะ
เหลี่ยมคักสอง
โอ้ย
โอ้ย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 จาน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 เอากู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 ไม่รับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มามึงมา โอ้ยโอ้ยไอ้อาร์ตไอ้เด็กเหี้ย
เจอน้องไก่น้องไก่น้องไก่
หาของก่อนอะของหาของอะ
โอ๊กโอ๊กปลาใส่อาร์ตโอ๊ก
มึงมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวย ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งได้อาวุธสงครามนี่ว่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอาร์ตได้ของแรแล้ว
ประตูจะเปิดแล้ว
ไอ้โบไอ้โบไอ้อาร์ตเข้า
กูเลยเข้าไปทำไมเนี่ย
ไอ้ เอาหัวพ่อมึงใครวะ ไอเด็กเหี้ย กูไม่ไปแล้วไอ้สัตว์ เจ็ดแม่
ไอ้เหี้ยอาร์ตรวยอ่ะไอ้เหี้ยอาร์ตได้11แล้วอ่ะ
ไปก็ได้
ไม่กล้าพนันคุณอย่างเก่งอะครับ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหลี่ยมใช่ไหมเลยเหี้ยเราต้องลุมไอ้เหี้ยอาร์ตแล้วแหละ
ลุมเล็ก
ลุมเลยเหี้ยไม่สนเหี้ยแล้วลุมไอ้อาร์ต ไอ้โบเอามัน
อาร์ตขอโทษอาร์ตอย่าทำกูอาร์ต
ดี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 ดักดัก เออ
อุ้ยโอ้เด็กเหี้ยใครวะ
โอ้ย
เว้ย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 จานจานจะไรเปล่า
โอ้ย
อุ้ยยัง
โอ้
เออ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเราโอ้โหเฮียไม่ได้ลุกเลยสัตว์
โอ้โหเมกาพลังกูมีเหี้ยอะไรวะน่ะ
โอ้ยเหี้ยเมกา
เฮียกูนอนยาวเลยสัตว์
เมกาไอ้เหี้ยเมกามีลูกซอง
กูคุยอ่ะว่าใครลูกฟอง
เออ
นี่แหละ
โอ้เกิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเฮียเนาะ โอ้ยปอยปอยโอ้ยปอยปอยอย่างเฮียปอยอย่างรวยอ่ะ ปอยแม่งเหลี่ยมกากไอ้เฮียทำตัวดูดิ โอ้โหกูตาย
โอ้ยอยากให้มันเข้าได้ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันมีปืนอ่ะกูทำไงอ่ะขี้โกงเลยแม่งกูทำอะไรเป็นเลย
มึงต้องปาก่อนเลยเว้ยมึงเปิดก่อนเลยเว้ย
โอ๊กโอ๊กอย่าเพิ่งตีกูกูจะสปาวคิวโอ๊ก
โอ้โหล่วงคือว่าเพื่อนรักโอ้โหตาย ไอ้เหี้ย
คิว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
เอาโง่
โอ้โหกูตาย
โง่คักอะโง่คัก
โอ้ระเบิดกูตายไม่ได้ลุกเลยกู
โอ้ย
สปาวคิวสปาวคิวไอ้ปอ
โอ้ย โอ๊กโอ๊กโอ๊ก โอ๊ก
โอ๊กโอ๊กเดี๋ยวกูจะไม่ฆ่ามึงโอ๊กอย่านะ
โอ๊ก
คุยอ่ะ
อ้าว
โอ๊กอย่าไปเชื่อมันคำว่าเพื่อนไม่มีจริง คำว่าเพื่อนไม่มีจริงโอ๊ก
โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
กูเป็นนักเลงหัวไม้
โอ๊ก โอ๊กไม่ช่วยกูโอ๊กโอ๊กไม่ฟังกู
โอ๊กอย่าฟังมันโอ๊กคำว่าเพื่อนไม่มีจริง โอ๊กอย่าเพิ่งตีกู
นักเลงหัวไม้
ดีมาดิ
นักเลงหัวไม้ นักเลงหัวไม้
โอ้
มานี่ดี
คุยเหี้ย
อันนี้ ก็มาก็มา
อ้าว มันขึ้นยากจังวะไอ้เอ้าทำไมกูเอาเด็กกูเด้งมาข้างหลังวะ
มาดิ มาดิ ไปแล้วมาดิ
ไอ้เหี้ยอาร์ตอีก 3เองอ่ะไอ้เหี้ยอาร์ตอีก3อ่ะ
เกมเหี้ยเกมเหลี่ยมเหลี่ยมกัน
สปาวคิว
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
วิลูก
เฮ้ยปืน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 มันยิงกูตกปืน
อืม
เอ้า
ไอปอฟาร์มว่ะ
เหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยเกมเด้งอีกแล้วพ่อมึง
โอ้ย
โคตรเหี้ยเลย
โอ้ย ไก่ โอ้ย ไอ้เหี้ยอาร์ตรวยมันมีนี่ด้วย ไอ้อาร์ตบินได้ไอ้เหี้ยอาร์ตบินได้ ถ้ามันบินได้ ไอ้เหี้ยอาร์ตบินเข้าแล้วน่ะจบแล้วเหี้ย โอ้ยโอ้ยอาร์ตอาร์ต อาร์ต
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งของโกงไอ้เหี้ยเออ
โอ้ยเหี้ย จบอย่างรวดเร็ว เออ
เมกาพนาคุณยังไอ้เหี้ย
คุยเหี้ย
เหี้ยไม่ได้ของดีทุกทีเลย
ไปแล้วไอ้เวน